วีระสิงห์เกียรติชัยยุทธมุมแดงครับน้ำเงินตะขาบเพชรสอศักดิ์นรินทร์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์
วีระสิงห์เนี่ยก็บอกว่าเป็นประเภทดาวรุ่งจากภาคใต้นะครับตะขาบเพชร ตะขาบเพชรนี่ก็ของภาคกลางนะครับมาดูกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ โอกาสจะ ไม่ครบห้ายกสายต่ำจะทำงานหรือเปล่าคู่นี้ก็บอกว่าอาวุธนั้นก็แรงด้วยกันทั้งคู่อีกเหมือนคู่แรกครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนใครจะทนไหวหรือเปล่าเท่านั้นอยู่ที่การเตรียมตัวฟิตซ้อมด้วยนะครับ นี่แหละครับเปิดเกมมานี่ก็ขยับเข้าหาเลย มีลูกถีบนำไปก่อนด้วยนะครับวีระสิงห์ ขวากับขวานะครับตะขาบเพชรนั้นอาศัยจังหวะ ชกในเกมตั้งรับนะครับ ยังไม่รีบร้อนเพียงยกแรกเท่านั้นแต่วีระสิงห์เนี่ยเริ่มออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับขยับเข้าไป มีเจาะยางนำไปก่อนนะครับนำร่องไปก่อน ดูว่าตะขาบเพชรก็ยังขยับหลอกนะครับแต่ยังไม่ออกอาวุธนะครับขยับอย่างเดียวครับ
ใกล้ๆครับจ้องกันไปก่อน ขยับเข้าไปครับ ยกแรกครับ ไม่อยากจะ พลาดก่อนแล้วครับเพราะว่าถ้าพลาดก่อนในช่วงต้นเกมนี่โอกาสแก้ตัวน้อยเหลือเกินครับ ต่างคนต่างรัดกุมครับทีมนำไปก่อนครับวีระสิงห์ เป็น
เพียงยกเพียงยกแรกก็เริ่มออกอาวุธใส่กันแล้วนะครับ ก็ถ้าออกแบบนี้นี่โอกาสที่จะสายต่ำทำงานก็มีนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่อาวุธแรงด้วยกันอยู่แล้วด้วย ดูว่าตะขาบเพชรนั้นโอ้โหลีลานะครับขยับขยับเริ่มจะเดินเข้าหาเหมือนกัน โดนแข้งเข้าไปเยอะๆชักจะโมโหนะครับเบียดเข้าไป โอ้ดูลูกเตะเจาะยางนี่น่ากลัวเลยนะครับวีระสิงห์ ตะขาบเพชรท้าดวลแล้วครับเดินขยับเข้าหา
เลยนะครับ มาดู
ขยับอย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังไม่ออกอาวุธนะครับโอ้ ดูครับ วีระสิงห์เองก็มาชกในเกมตั้งรับเหมือนกันแล้วครับตอนนี้พอตะขาบเพชรเดินนี่เรียกว่าใครเดินทำนี่ดูได้เปรียบนะครับแล้วก็ออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าด้วย
วีระสิงห์ครับสวนขวาไปแล้วครับจังหวะที่ทางด้านของตะขาบเพชรเดินครับมีทีไปอีกทีหนึ่ง พยายามจะขยับบีบเข้าเข้าไปกดดันแล้วครับทางด้านของตะขาบเพชรแต่ว่าดูแข้งขวาตวัดเข้าไปครับแม่ดีว่าติดกาดนิดหน่อยครับเอาวีระสิงห์แข้งขวาไปอีกแข้งขวาไปอีกเอาเตะอร่อยแข้งไปแล้วครับ พอเตะแล้วก็เตะหูหุยสลับตวัดแม่ภาษาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตีนตบหน้าครับโชคดีว่าหลบได้ทันครับสายตายังเร็วอยู่ครับตะขาบเพชร
เดินขยับอย่างเดียวนะครับขยับเข้าไปนี่แล้วก็ไม่ออกอาวุธโอ้วีระสิงห์บอกมาขยับเข้ามาในแบบนี้ชอบนี่แหละครับ ทั้งล่างทั้งบนนะครับโอ้โหทั้งเจาะยางทั้งแข้งขวาโชว์เลยนะครับยกแรกวีระสิงห์
แต่ก็อย่าเพิ่งย่ามใจครับเพราะว่านี่เป็นยกแรกครับอาจจะเป็นแผนครับ ของทางด้านตะขาบเพชรแต่ว่าโอ้โหโดนจิ้มท้องไปช่วง
มวยแล้วครับเอามาดูกันนะครับยกที่สองปล่อยตัวมานี่เดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมวีระสิงห์ตะขาบเพชรก็ยังขยับเหมือนเดิมนะครับต้องออกอาวุธแล้วนะครับขยับไม่ออกอาวุธไม่ได้นะครับโอ้เพราะวีระสิงห์นี่เล่นหนักๆทั้งนั้นนะครับทั้งขาทั้งชายโครงแล้วก็มีหมัดสลับด้วยเกี่ยวได้อ่าเตะไม่นะครับเบียดเข้าไปแข้งขวา
ค่อยๆบีบเกมเข้ามาให้ใกล้กันมากขึ้นครับตะขาบเพชรก็เดินเหมือนปลายยกที่แล้วแล้วครับแต่ว่าเดินแบบเน้นมากขึ้นกว่าเดิมครับวีระสิงห์นี่มีศอกสัญญาณเตือนแล้วครับบังลีพยายามสับศอกโอ้แต่หมัดขวาของตะขาบเพชรเอา เอาคืนหนักๆเหมือนกันแล้ว
บิดมาครับยังไม่ตีกรรมการจับแยกก่อน แข้งขวาครับมาเตะเข้าไปดังฟังชัดเลยครับขวาของวีระสิงห์ครับโต้คืนเลยครับตะขาบเพชรแข้งซ้ายแล้วก็นี่ครับ
โอ้
ตัดลูกนี้ครับ
เริ่มจะมีแข้งซ้ายนี่โต้คืนบ้างเหมือนกันนะครับ ตะขาบเพชร มีเตะซ้ายแต่ว่าต้องไม่ขยันแล้วครับลูกขยันนี่อยู่กับวีระสิงห์ครับโอ้โหทิ่มลำตัวหมัดนี้แล้วก็ดูจังหวะการล็อกในล็อกได้จะตีได้หรือเปล่านะครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับล็อกอย่างเดียวไม่ออกอาวุธไม่ได้ครับ
เขาเรียกว่าล็อกดูความแข็งแกร่งกันแล้วครับต่างคนต่างรัดแบบแน่นๆครับกดกันไว้ให้ ให้รู้ตัวแล้วครับว่าผมก็มาแข็งแกร่งครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับวีระสิงห์ถีบซ้ายไปสองทีแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาติดบังแข้งขวาทีหนึ่งท่อนแขนยังไงครับถีบยอดลงไปทีขวาไปแข้งหนึ่งขวาไปทีหนึ่งตะขาบเพชรยังไงจะสับศอกซ้ายแม่อ้าวจังหวะนี้ โอ้โหเสียหลักขาอ่อนแป้วครับลงไปคุกเข่าใจหายแวบเลยครับใครเชียร์แดงเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหดูว่าจะผู้พิชิตความเจ็บปวดหรือเปล่านะครับตะขาบเพชร
โอ้โห
ดูนะครับเดินเข้าไปนี่โดนตลอดแต่อาวุธก็ยังไม่ค่อยออกนะครับนี่เอาเริ่มขยับเข้าไปเป็นจอมลงทุนแล้วครับ แต่ว่าลงทุนก็ต้องเอาคืนด้วยนะครับลงทุนอย่างเดียวไม่ได้ครับ
อย่าไปรับเยอะๆครับแหมเรื่องของหมัดหมัดมวยมวย หลบได้เตะเจาะล่างคืนครับตะขาบเพชรวีระสิงห์เตะขวา
อื ม
ตะขาบเพชรว่ายังไงครับนี่ทิ้งมาที่ลำตัวเลยครับแทงดอกนี้เข้าไปจึกครับเดินโดนคืนเหมือนกันครับ
เอา จิ้ม โอ้
แหมแล้วพยายามเอานวมนี่ขยี้ใบหน้าไว้ครับเตะเจาะล่างมาครับตะขาบเพชร
ดูครับวีระสิงห์ครับเจาะคืนติดบังมีหมัดครับหนึ่งสองแม่จะถีบโดนจะวางแข้งขวาแต่ว่าโดนถีบทำลายจังหวะครับตะขาบเพชรเดินวีระสิงห์ก็เดินครับมีหมัดหนึ่งสองแล้วตามด้วยแข้งโอ้โดนศอกบังลี่ยังไง
เอาแล้วครับก็เรียกว่ามีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันแล้วครับตอนนี้
ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
โดนเข้าไปเยอะๆก็ชักจะโมโหแล้วครับจะขยับอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องบวกด้วย
อืมต้องออกต้องออก
เอาวีระสิงห์ เหมือนเดิมนะครับทรงเดิมเลยนะครับมีแข้งขวา
แข้ง
ตะขาบเพชรขยับหลอกล่อเอาแข้งซ้ายพอซ้ายมานี่กระโดนซ้ายโต้คืนแล้วก็ถึงตัวเลยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
อ่าสวย ลุยต่อครับ โอ้โห คู่นี้ก็ฟอร์มล่าสุดในชนะน็อกมาทั้งคู่เหมือนกันนะครับเอ้าดูครับวีระสิงห์ชนะน็อกยกสามส่วนตะขาบเพชรชนะน็อกยกสองแต่ว่าวันนี้ใครใครจะน็อกใครแล้วก็น็อกยกไหนครับตอนนี้ครึ่งทางยกสามแล้วลุยเข้าไปโอ้ยวีระสิงห์เดินเข้าไปจูบศอกแม่หน้าหวาดเสียวครับบังลี
ตะขาบเพชรนี่โอ้โหมีศอกซ้ายนะครับดักสับเอาไว้ดื้อๆเลยนะครับดูครับ
โอ
เตะซ้าย้ ดูวงในมาดูวงในจับได้ล็อกลงมาเอา
อืม
ตีโอ้โห
เสียบ โอ้
ไอ้ความแข็งแรงดูนะครับความแข็งแรงนี่เห็นชัดเลยนะครับว่าวีระสิงห์ได้เปรียบแน่วงในโ
หักเงย
อ้ออ้อ
อ้
เอา
อ้ออ้อ
ยโอ้ยทำท่าหยุดโดนเข่าเข้าไปทำท่าหยุดเอาเริ่มได้ใจนะครับเบียดเข้าไปกระทุ้งอีกกระทุ้งเข้าไป
เอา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 เมาเมาหรือเปล่า โอ้โห ไปเสียบเสียบสำรอยยกคู่เมื่อกี้หรือเปล่าบังลีคู่เมื่อกี้ก็เสียบเข่ายกสามเอาจิ้มท้องจิ้มท้องจิ้มท้องช็อตหรือเปล่าไฟช็อตไฟรั่วเอายังไงคุณเอก
โอ้โห ดูครับ
แม่โดนเข้าไปหน้าตาเหยเกเหมือนกันนะครับโดนท้องเข้าไปหน้าตาเหยเกเหมือนกันนะครับ
โอ้ โอ้ ยังสู้อยู่
แทงซ้ายเข้าไปครับเอาป้อแป้ไหมป้อแป้ไหม
ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมโอ้ยบวกศอกยังไม่ยอม
กัดฟันสู้ครับโอ้ยสับมาดอกนี้น้ำบานเลยครับ
โอ้โหสองยกแรกนี่นึกว่ายังดึงเอาไว้ยังไม่ออกอาวุธนะครับแต่ว่าพอออกมานี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้ โอ้ยโอ้โหศอกขวา
นี่แหละครับ
หล่นตามศอกเลยครับ โอ้ เอายังไม่ยอมครับยังไม่ยอมตะขาบเพชรบอกผมยังสู้ผมจะเอาคืน
เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ
กรรมการบอก โอ้
ไม่ปล่อยวินาทีทองแน่เลยครับวีระสิงห์เบียดเข้าไปสับศอกแล้วก็ปั๊มในดูชุดนี้โอ้โห
สับเข้าไปโอ้ โอ้
เอาแล้วครับเรียกว่าขยับเยอะไปหน่อยเลยครับ
สับ
ตะขาบเพชรนี่แหละครับพอโดนโอ้ยสุดเมาเมาไหวไม่ไหวนะครับชุดนี้เอามาชุดใหญ่ๆ
โอ้ ยโอ้ย โดนอีกแล้ว ยังอยู่ยังไม่ยอมโอ้โหใจสู้เหลือเกิน ใจสู้เหลือเกินตะขาบเพชรแต่ว่าแม่จะสู้ไหวไหมกรรมการบอกไม่ไหวดีกว่าครับแม่โดนยำหนักขนาดนี้ครับต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจครับแล้วก็ยกเครดิตให้ทางด้านของวีระสิงห์เกียรติชัยยุทธครับคว้าชัยชนะที่สามไฟที่สามติดต่อกันได้สำเร็จครับ